กำลังซักผ้าอยู่เด้อพี่น้อง เบื่อแต่ซักผ้านี่แหละผ้าห่ม ยายเอาลงเครื่องอยู่ผ้าห่มเพราะว่าซักบ่ไหวบ่มีแห้ง ผ้ามีแห้ง มีแห้งก็ได้ซักไคแน่อยู่ ไคแน่อยู่บ่บ่อันนี้ปานใด บ่บ่ฮ้อนปานใดดอกบ่ฮ้อนปานใด ยังกั้นหน้าล่ะมันมี บ้านบ่หลายบ้านบ่หลายมันก็เลยเป็นบ่บ่อึดอัดมันปลอดโปร่งอยู่ ปลอดโปร่ง แน่ ก็เลยลงมาเพื่อสิกินข้าวกินน้ำก็เลยได้มาซักผ้าซักแพร เขาสิชวนไปข้างนอกพ่อใหญ่สิชวนไปข้างนอกเพราะว่าก็บ่รู้คือกันแหละมั้งหัน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าเฮามาทางนี้แล้วเฮาบ่ต้องอายตัดความอายออกไป มันมันก็บ่น่าอายดอกเฮามานั่งคุยกับหมู่กับพวก ปล่อยไว้หลายมื้อโพดผ้าผ้ามันเลย หลายโพดจักสิไปลบไว้เนาะ ก็อีหยังก็ขึ้นมาแปลกๆใน Facebook ก็เด่นอ้วนฮู้จัก สามเดือนเพิ่นว่าผ่าน ป๊าดยายอ้วนเฮ็ดมาแต่ดนยังบ่ทันได้ผ่าน คือเขาเบิ่งคลิปนับเก่งสองสาม สี่ ห้า หก สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนค่ะ ซักผ้าไปด้วยบ่ฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ปล่อยเลยตามเลยบัดนี้เฮาก็ลงคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมู่ก็หมู่มักหมู่หยัง อืมไล่จัก สองสาม เวลามื้อหนึ่ง ยายอ้วนก็เลยเลยสิลองเบิ่งนะพี่น้อง นะนั่งซักผ้ามื้อนี้ สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ บ่ให้มันเสียเวลาถิ่มซื่อๆเนาะเออเพราะว่าผู้ใดผู้ใดอยาก คนคนที่เขาผ่านไว้ไว้น่ะเขามานั่งไล่แล้วเขาเขาต้องเบิ่งเขาต้องพิจารณาเบิ่งว่า อันใดมันพอไอ้นำมาปรับปรุงใส่ในช่องของเฮา เฮาก็ลองมาปรับปรุงนี่มันสู้กว่างาน ประจำเฮาพุ่นเด้ <laughs> มันหนักกว่างานประจำเฮาพุ่นเด้ ยายอ้วนสินั่งคุยให้จบจบบ่แล้วง่ายเด้อพี่น้อง แต่สั่นแต่มื้อนี้ก็พอหอ อยากเขาว่าหลายโพดยายอ้วนก็เลยบ่กล้ารับ จะมีแนวทางอีหยังแน่ๆ อืมเฮาก็ไปเบิ่งเขามาแล้วก็มาปรับใส่ช่องเจ้าของ อืม คอยเฮ็ด เด้อลูกหลานพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ยายอ้วนคนเฮือนยายอ้วนบ่มีผู้ใดเบิ่งให้ เขาเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขามันใส่แล้วก็ต้องซัก บ่ซักเดี๋ยวบ่มีใส่อีก เอาไปหลายเมื่อยล่ะ ดีมีใส่กันทุกคน เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สู้ๆน้ำกันไปสู้น้ำกันไปพี่น้อง ได้ลงลงเรือลำเดียวพี่น้อง มาด้นละ มาด้นละ ยังบ่หอดใสจ้า สู้ๆกันบ่มีคนเบิ่งให้คนในเฮือนเขาก็เบิ่งแต่แนวอื่นเขาบ่เบิ่งให้ เออยายอ้วนก็เลยไปบ่บ่หอดใส อันอันหมู่รัวซีซั่นเบิดมื้อนึง สองสามเทื่อ เออบ่รู้เรื่องเนาะ ก็บ่ตอบเลยไปจักพักหนึ่ง สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกๆคน ผู้บอกกันไปเฮ็ดงานหมดแล้วเนาะพี่น้อง อีหยังก็บ่สู้ความ เฮาอดทนเฮาขยันดอกพี่น้อง จ้าจ้าจ้ายายก็วางสายอ้วนยังบ่ทันหอดไสเลย มันโมก็เลยบอกว่าให้ยายอ้วนมา มาไล่ มาได้หลายๆเวลามาสั่น เจ็ด เจ็ดวันนะกางเกงพ่อใหญ่เจ็ดตัว ผ้าดำพี่น้องเอ้ย สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะคะ <laughs> สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ยายเป็นคนสุรินทร์เดี๋ยวนี้ยายอ้วน สบายสบายแบบสบายสบาย อะไรมันจะเกิดก็เกิด บ่ซีเรียสใส่แล้วก็ต้องซัก บ่ซักเดี๋ยวบ่มีใส่อีก เอาไปหลายเมื่อยล่ะ ได้อยู่เอาน้ำเขามา แต่ว่าอัน มันเซิ่นในเฮานั่น อย่าไปใส่เป็นเด็ดขาด มันตัวหลาย ก็เลย ซาซาแน่ บ่บ่แออัดบ่แออัด อยู่อำเภอเมืองอยู่อำเภอเมืองของของบ้านใหญ่อำเภอเมือง มันก็เลย บ่ได้ใส่เครื่องซักผ้าเพราะว่าผ้ามันเปื้อนผ้าพ่อใหญ่เฮ็ดงาน ผ้าพ่อใหญ่เฮ็ดงานมันเฮ็ดเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับเหล็กมันมันต้องซักมือ บ้านเฮือนเขาคนก็มีแต่กี่ฝุ่น บ่มีเวลากวาดมีแต่เวลา เล่นโทรศัพท์มีเวลาหอบกวาดสิบบาท ก็บ่ค่อยฮ้อนติเราล่ะบ่ค่อยฮ้อนปานใด ยายเอาพัดตลาดจังได พอบ่มีคนย่างตลาด มันก็ขายบ่ออก เขาก็ได้สั่งเทื่อละน้อย พอได้กินไปเดือนๆอ้วนหูจัก สามเดือนเพิ่นว่าผ่าน ป๊าดยายอ้วนเฮ็ดมาแต่ดนยังบ่ทันได้ผ่าน คือเขาเบิ่งคลิปจ้า อีหยังอีหยังก็บ่สู้ความพยายามของเราดอก สู้กันไป เดี๋ยวสักวันมันจะเป็นของเรานะคะเมื่อ มันก็ได้ตื่มกันไปจังซี่แหละพี่น้อง อืมยายอ้วนสิบอกให้เด้อ หากยายอ้วนบอกแต่พี่เราเดี๋ยวก็มา อืมให้มาให้มาไลฟ์สดให้มา เฮ็ดอันนี้เดี๋ยวก็กลับมาคือเก่าบ่ไป บ่ไปทางใดดอก ยายอ้วนก็ ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะได้ยายอ้วนยินดีต้อนรับจ้าใจเจ้าของให้กำลังใจหมู่ ให้กำลังใจหมดทุกคน ซักผ้าก่อน ไปก็รักษากันไป ว่าปีที่แล้วเป็นดุ ยายอ้วนเป็นเป็นภูมิแพ้มันเป็นนั่นเป็นนี่ดุ อีหยังก่อนก็มาเฮ็ดใหม่เฮ็ดหยัง แบบว่าเฮาก็ลงคลิปลงหยังไป จังซี่นะไปสม่ำเสมอ สู้ๆกันไปสู้กันไป บ่สู้ก็บ่ได้ เดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวก็ผ่าน หมู่หลายคนละออกมาไหลมีแต่ผู้ผ่านหมดเลยลูกหลานเอ้ย ผ่านผ่านหมดเลยคนออกมาไหลให้มันหาย ช่วงนั้นเขาว่ายายอ้วนลงคลิปหน่อย ลงคลิปหน่อยยายอ้วนก็พยายามหาคลิปมาลงหลายๆ ใจเขาก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้พ่อพ่อมาไลฟ์สดพ่อมาไลฟ์สดมาหายไปเองพี่น้อง มันหายไปเองนะคะ บ่ฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ปล่อยเลยตามเลยบัดนี้เฮาก็ลงคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมู่ก็หมู่มักหมู่หยัง <laughs> ยายอ้วนก็บ่ฮู้คือกันเลยเนาะเออ เว้ามาพอหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังจะให้ไปให้ลบ แต่ยายอ้วนก็บ่ได้ลบดอกบ่บ่กล้าลบ หลายเขาลบออกหลาย ลบออกหลายเอามาหาใหม่หาใหม่บ่ต้องซีเรียสมันบ่หั่น เมื่อก่อนยายอ้วนนี่หยังก็ซีเรียสซีเรียสเพลงติดติดกระแสนะคนพวก คลิปเดียวพวกเขาไอ้มียอดวิวหลายๆนี่ เออเอาพวกนั้นน่ะมามังสอบใจหมู่ก็มากดไลค์มาคอมเมนต์ให้เฮาคือเก่านั่นล่ะ เออ คนหนึ่งบ่มาคนหนึ่งก็มาคือเก่านั่นล่ะ เคยมาแล้วให้มันหาย ช่วงนั้นเขาว่ายายอ้วนลงคลิปหน่อย ลงคลิปหน่อยยายอ้วนก็พยายามหาคลิปมาลงหลายๆ บ่ยากยายอ้วน บ่ได้เปื้อน ของยายอ้วนไม่เปื้อนนะ ไล่เพิ่นกับเขามาดูดูๆนะ สู่คือเก่าแต่อ้ายแต่อ้ายอ้ายเห็นหยังคุยกับหมู่เนาะ คุยกับหมู่ก็บ่เป็นตาอ้ายดอกอืม เพราะว่ามันงานมันเกี่ยวกับหลานเนาะ แต่คุยกับไม่แห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับสบาย แม่ พาหลายพาหลายโพดพี่น้องเอ้ย มาแก้ไขมาเฮ็ด ส่องของเขาให้มันเจริญเติบโตนะพี่น้องเนาะ เออเขาสิได้ไปได้คือเขา ไปได้คือหมู่เพิ่นอืมสิ่งเพลงสิ่งหยังก็อย่าไปใส่มันเด้อมันตัว เฟซบุ๊กมันตัว มันบ่ให้เขาผ่านได้น่ะ ถ้าที่ให้ใส่คันนี้คันสิเอาเพลงก็คือไปเอา เป็นกำลังใจให้เจ้าของนำเจ้าของอยู่ปหนึ่งอยู่จ้า แต่ว่าก็บ่ถอยจ้า <laughs>